CookieLand Shop เติม RoV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกง เพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ กลับมาในตัวของมวย offlane ครับ แล้วไม่ได้คุณอยู่กับบัวขาวย่าเฮ้ย ไม่ไหนวะ
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายก่อนสู้สักหน่อย
เอา แต่ต้องบอกแบบนี้นะครับเพื่อนๆ คือถ้าชนกับฉีมันมีโอกาสที่จะแพ้ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ในตัวเลน เพราะฉะนั้น เอาเป็นคอนเทนต์ขำๆเหมือนเดิมนะจ๊ะ
ลองชิมดิดู ขอเช็คระยะหน่อย
กลับมา ขอ โอ้โห ไม่ได้ด้วยกูสาเสีย flicker เพื่อเข่าคนนี้ อืม แต่จริงๆแล้วสำหรับตัวนี้ที่ผมเอามาเลยนะครับ เขาเปิดมาเป็นเอรันดอร์ แค่นั้นจบเลยนะครับ มา แล้ววันนี้เราจะเล่นเป็นสายเรียกว่าเซตเก่าแล้วกันนะครับ แบบเก่า เราจะไม่ออกอาโกนี่นะครับ เล่นบูมติ๊ก อ่าอโพคาลิป แค่นี้จะแรงกับตัวบางแล้วนะจ๊ะ
เจ้าไม่ไหวแล้ว
เหมือนเดิมครับ ตัวนี้ต้องรักษาระยะนิดนึง แล้วก็พยายามไม่อยู่ใกล้กำแพงเลยครับ <laughs> แล้วก็ถ้าก่อนเวลสี่ก็สามารถต่อยเขาได้แบบนี้ ขวา โอ้โห แม่งกูแม่นจัด แบบว่า นี่ โอ้โห ยังไงก็โดน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
<laughs> ไปครับ มังกรมังกร นี่สตรงสเต็ป คีบกลางเป็นของฉัน ไม่เคลียร์คีบกลางเป็นของฉัน
แทงเขานี่แหละ
โอ้ มังกรเก็บไปแล้วเหรอ เอ้า ฝั่งตรงข้ามเก็บไปครับ ไม่ใช่เป็นเรา แบบนี้เลยอย่าง โอเค เคลียร์ตรงนี้ทิ้งนะครับ ด้วยความที่ตัวละครมันค่อนข้างที่จะ ฮานิดหน่อยนะครับ แต่ว่ามันก็เล่นได้ มีแค่บางเกมนะที่มันเล่นได้จริงๆ
มาแล้ว
ก็เคลียร์ทิ้งไปดีกว่านะ เผื่อเราโดนแกงนะจ๊ะ แล้วก็ไม่มีอะไรทำก็มาแท็ก เล็กน้อย ว่าเรากลับเลนปุ๊บอ่าฟาร์มได้เหมือนเดิมครับสาม สามตัว กูเห็นนะเมธ นั่นแน่ ไม่ได้จับจอมีอะไรเกิดขึ้น น่าจะ flicker ไปเอาแล้ว น่าจะ flicker ไม่ถึงหรือติดหินอะไรสักอย่าง มีแค่นี้นะ ฉีหายครับ เมื่อกี้เขาอยู่แถวนี้เอรันดอร์ก็หาย ผมไม่แน่ใจเลยว่าอยู่ตรงไหน นั่นแน่ ไปดักแถวไหนมาครับเนี่ย
ยังไม่พร้อม
ไปดักแถวไหนมาครับเนี่ย ขวา
ขอเช็คระยะหน่อย
โอ้โหจิตวิทยาจิตวิทยาของเรานี่มันใช้ได้จริงเลยครับเนี่ย กดดันไปเลยครับ skill สอง โดน
ขอเช็คระยะหน่อย
ไอ้ยา กูกดเตะไม่ติด อืม มันต้องอย่างงี้
ลองชิมดิ
แก๊งยากด้วยนะครับ เอาหรือเปล่า bro ขอคำเดียว เดี๋ยวเพื่อนกูกลับไปฟาร์มแล้ววะ
ขอเช็คระยะหน่อย
เฮ้ย เฮ้ยไม่รู้ทรงว่ะ
ลองชิม
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
รู้ทรงเหรอเดิน รู้ทรง
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ชิบหาย
skill สอง ยังไม่พร้อม
เจอกู
ขอเช็คระยะหน่อย
อืมเตะปีฆาตอสูร เฮ้ย มวยเมนส้มอ่ะครับ ยังไม่กลับนะ ไม่กลับนะครับ
นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
จับจืบ โอเคหลังจากที่ผมได้ดูแมปแล้วนะครับ เอ่อเอรันดอร์น่าจะมานะฮะ จริงๆ กูมีพร้อมอ่ะ ถ้ามึงมากูเตะอ่ะ บับ หนึ่งหมัดปะน้อง โอ้โห มาตัวเดียวไม่พอ มึงลากใครมาก็ไม่รู้ เอ้ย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 ตีใส่ปูนะตีแบบ เอ้ยเพื่อนเอาไปเลยมันตีใส่ใส่ปูแล้ว เฮ้ย บ้านะเพื่อนเราสตรงสเต็ปโคตรโหด โอเคได้น่าจะได้ถึงเวลาที่เราจะต้องกลับแล้วนะครับคนดู เดี๋ยวก็ฟาร์มโปรนี้ก่อน โอ้ wave ใหม่หนึ่ง wave กลับไปได้อีก มาต่อมานะครับอโพคาลิปเราได้ Boomstick มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจริงๆเราก็ไปล่าพวกตัวบางๆได้แล้ว เคลียร์ไปเลยจ้า รวบ อืม อือหือ เดี๋ยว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  คือมัน ulti ใส่ carry แล้วตัวข้างๆโดน stun ด้วยเหรอ โอ้โห reflex พวก พวกเองนี่ไวจัด มา reset กันหน่อยครับ stamina ถ้าพลาดบ่อยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ มันได้ energy ไม่ค่อยพอ ดูโซนแล้วต้องกลับไปฟาร์มเหมือนเดิม
ข้าไม้ตายของข้า
โอเค ถ้าไม่ออกอาโกดี้ใช่ไหม มันจะต่อย จริงๆ มันจะต่อยฉี่ไม่เข้านะ ฉี่เดี๋ยวมันจะออกไกองไกอาแน่นอนนะครับ มันมันต่อยเข้าแหละแต่ว่าชุดเดียวไม่ตายนะครับ เออ ลบหมัดกูอีก เนี่ยลบบ่อยๆ ลบบ่อยๆ ค่อยๆชิน ว้าย เริ่มเริ่มเบ้าแล้วตอนนี้ ว่าซ้าย เอ้ยไม่ไปจริงว่ะ
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย อะไรเนี่ย พิน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
หาได้พินเงี้ย
ลอยไปเจ้
ได้พินแม่งภาพไม่ เอช ดี มากกว่า
รวมตัว
ตอนแบบอ่ะปรับ iOS มานี่ก็ไม่ค่อยได้ล็อกหน้าจอแล้ว
นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
แต่ว่ามันจะมีปัญหาแบบ ข้อคงข้อความส่งมาอยู่ดี
ขอเช็คระยะหน่อย
แถบขาวด้านล่างไม่ขึ้นแล้วนะผมไปเจอกลุ่ม ที่เขาบอกว่าข้างล่างเนี่ยใครมีแถบข้างล่างนี่คือโปรนะครับ มันก็คือ <laughs> มันคือ iOS นะครับ ไม่ใช่โปร
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายก่อนสู้สักหน่อย ลองชิมดิดู
ป๊าบขึ้นมา ไปกันที่เดียเดมครับจริงๆก็อาจจะขึ้นเดียเดมก่อนก็ได้นะครับ ยัดเลย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
คอมโบเดียว คือแบบตัวเย่อะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อืม ถ้า ของไม่นำจริงๆนะครับเอ่อเราไม่สามารถคือยากยากที่จะฆ่าเอรันดอร์นะเพราะว่ามันเอาพลังแฝง Sacred Protection มาซึ่งบางทีมันอาจจะเหลือนิดนึง มันไม่ตายนะครับเดี๋ยวต้องรีบฟาร์มเพิ่มเข้าไปอีก คือถ้าได้เดียเดมมานี่ผมอุ่นใจแล้วยังไงก็ตายในดูห้าสี่สามสองหนึ่ง action
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เป็นไปตาม step ของมวยเมส้มอะครับ บัวขาวมิชัยบัญชาเฮ้ย แม่งไอ้นี่รู้ทรงว่ากู เฮ้ย มันรู้ทรงว่าผมจะเตะตอนไหนวะ
Dark Slayer ให้ที
มาเดี๋ยวหลบได้กูเตะกูเตะชิงก็ได้เอา หลบกูเตะชิงก็ได้เอาเคลียร์
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โอ้ปูมาแล้วจริงๆไม่ชอบปูเท่าไหร่วะ ถ้าเจอปูนะครับเจอไอตัวของโกวาด้าต้องฆ่าฆ่าคนอย่างเดียวนะครับ เน้นคีปไม่ได้ต้องฆ่าคน แต่ดีแล้วนะครับในการที่เราไม่ได้ยืนด้วยแม่งโคตรปวดหัวผมบอกเลย
Your team has destroyed a tower.
เคลียร์ด่วนเคลียร์ด่วนอันนี้ไกลๆครับเอ็นดอหาย ฉี่ก็หายนะครับ
defeated.
เห็นไหม ยืนใกล้พุ่มที่เราตายนะ ดูจากแมปเมื่อกี้ยืนยืนใกล้พุ่มผมตายแน่นอน ปึ๊บเดียวเดียวมาแล้วมาฟาร์มนี่เพื่อนนี่ ตรงนี้ห้าสิบโก โดนโอ้โห flicker เลยโดน flicker เลยโดนในหนึ่งมาอาจจะยังนะ รวบ
ข้าจะกวาดเงิน
ไม่มีครับ
เรียบ
หายตัวให้ที ยัง โอเค หายตัวละ เพื่อน คอมโบหนึ่ง เพื่อน
Dark Slayer ออกมาแล้ว ไม้ด้วย
เฮ้ย กูได้ลากกลับมาหาเพื่อนว่ะ เออ ไม่ใช่คิดน้อยไปว่ะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ขอโทษ เออเมื่อกี้เราสามารถลากเข้ามาวีล่าก็ skill ได้นะ เออแม่งเอ้ย
นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
กูปั่น มึงหลายทีแล้วลูกน้องมึงอ่ะหลายทีแล้ว เอาไปหนึ่งหมัด
Destroyed a tower.
โอ้โหแม่ง skill สองล้างทุกอย่าง
An enemy has been defeated.
พร้อมยัด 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 พร้อมยัด
นะ ขอบคุณ
ถ้าไม่ใช่ฉี่มากันพร้อมยัดครับ อืมห้า สี่ สาม action นี่กูเสยเด้
Your team has destroyed.
ไม่เล่นนานนะครับ สนุกเหมือนเดิมครับมวย
ลองชิมดิ
เอ้ยโดนะโดนะ ไป หาค่าเหมือนเดิมครับ หรือไม่ก็รอ flicker เน้นตัวบางเหมือนเดิมนะจ๊ะ
Dark Slayer ยังไม่เกิด
ที่จะอัดหน้าพวก
อันสุดท้ายนะครับ Holy of Holy เช็คนิดนึง ฉีล่าง ขอไม่เจอฉีกับอลิสพอที่ทำให้ผมแบบ skill ไม่ค่อยออกนะครับ ตัวอื่นได้หมด
รวมตัว
แต่ตัวอื่นต้องต้องเปิดก่อน เป็นเรื่องที่ดีนะครับ
หน่อย
เปิดที่หลังน่าจะมีปูด
ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ
โอเค เหลือแค่หมุดเขียว
ลองชิม
เช็คทุกพุ่ม
Dark Slayer has been defeated.
มีใครมาฟาร์ม buff แดงไหม ไม่มีผมเอาเลยครับ
สุด
แม่ใจดีจริงๆ อืม ขอหน่อยครับ ตัวนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ skill สองให้โดนแค่นั้นพอเลย แต่ถ้าเพื่อนรวบแบบรวบสามนี่กูพร้อมนะเว้ย warp ล่อ <laughs> warp ล่อ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอ้มึงผิดสังเกตมากอะ คือ
ยังไม่พร้อม
คือแบบอยู่ดีมึงยืน warp ผิดสังเกตมาก ยัด รวบ
Has destroyed a tower.
โอ้โห ulti อลิส เอาผมไปสองข้อ โอ้โห เอาแค่ที่กูตายด้วย เฮ้ย เอ้า โอ้คนดวงมันจะรอด กูจะฟาร์มคีป <laughs> เฮ้ย จัด กูเสยต่ออาโดขึ้นอาโดขึ้น โอ้โห จังหวะแม่งมาพอดี อยู่ดีพี่แกก็ลำ กูว่าเข่าไปเลยเมื่อกี้ เข่าให้หนึ่งที ไม่ขึ้นว่ะ ว่าเรากลับกันดีกว่าเลือดกูโลอะ เฮ้ย เฮ้ยเพื่อน โอ้โหเสียวตูดเลยกูนึกว่าสิบห้าทีเพื่อนกูจะตายกันอีกแล้ว กูเสียวแล้วเล่นมาดีๆเดือนสิบห้านาทีเลยแหละ โอเคครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับความแรงของสมุดเขียว และผมจะได้เตรียมสับของไปที่เรียบร้อยนะครับ พอราคาได้ปุ๊บขายสมุดเขียวทิ้งเลยแล้วก็สับของจบ นี่นึกว่าเอรันดอร์จะมาเอาแดงก็ไม่เอากูเอาแล้ว ให้เพื่อนทำเลยผมขี้เกียจเลยไปทำปกติเราต้องไปทำไหม
Flicker พร้อมแล้ว
โอเคเปลี่ยนรองเท้านะครับผมว่าแค่นี้ก็น่าจะล่วงแล้วไม่ถึง combo ไม่ถึง combo ล่วงเลย ล่างเข้าบนเตรียมเข้าตรงกลางมา กูเจอเป้าหมายแล้วกูเอาแม่งแน่มันเอากูไปครึ่งหลอดกูแม่งแน่กูมาหน้า กูโดนกูโดนกูโดนกู อย่าให้ถึงระยะนะ นี่กล้าบังอาจกล้าตีใส่ผม เมื่อกี้ อันติ ใส่กูอย่างนั้นเลยนี่สับ เดี๋ยวตื่นมาสับอะคือตื่นมาสับ
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
คือแบบ
super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
โอ้กูเกลียดอลิสว่ะ ว่าจะมาทำไมกูเตะมันไม่ได้เพื่อน เอามัน โอ้ไม่ไม่ตาย กูเกลียดอลิส กูสาดใส่ของมากูโดนอติทีเดียวกูล่วงเลย โอเคประมาณนี้สำหรับมวยก็ มันจะเป็นตัวฮีโร่ที่ฆ่าตัวบางๆได้คือโคตรเฟี้ยวพวกตัวแบบบู๊บั๊บอ่ะคือโดนทีก็ล่วงเลยนะครับผมประมาณนี้สำหรับมวยก็คอนเทนต์ไม่ได้มีอะไรมากผมแค่อยากกลับมาเล่นมวยนะครับเพราะว่าตัวมันน่าเล่นยิงเล่นสนุกครับแล้วตัวโหดด้วยก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม